ครับผมกิติพัฒน์กวังนายอำเภอดอยสะเก็ดครับ สำหรับอำเภอดอยสะเก็ดก็เป็นหนึ่งในยี่สิบห้าอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในอำเภอเรามี พื้นที่ทั้งหมดแบ่งการปกครองเป็นสิบสองตำบล สิบสี่ตำบลนะครับ พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพด้านการเกษตร ทำไร่ทำนาทำสวน พืชที่มีการปลูกกันมากก็คือข้าวนะครับรองลงมาก็เรื่องของลำไย แล้วก็กาแฟตามลำดับนะครับพื้นที่ที่ มีการปลูกกาแฟกันมากก็อยู่โซนด้านเหนือทิศเหนือนะครับ ทาง ตำบลป่าเมี่ยงเทพเสด็จนะครับ ของดอยสะเก็ดเราก็กาแฟที่ขึ้นชื่อก็คือกาแฟ เทพเสด็จนะครับซึ่งปลูกใน พื้นที่ตำบล เทพเสด็จนะครับซึ่ง เป็นกาแฟที่ ปลูกด้วยระบบอินทรีย์นะครับอยู่ในพื้นที่สูงดังนั้นจึงมีความ โดดเด่นด้านรสชาติกลิ่นกาแฟเป็นเฉพาะตัวนะครับ ซึ่งไม่มีใครเหมือนแล้วก็ในการ ปลูกกาแฟนั้นนะครับพี่น้องเกษตรกรได้มีการรวมกลุ่มกันในรูปของแปลงใหญ่นะครับซึ่งมีความเข้มแข็ง เป็นอย่างมากนะครับกาแฟของเทพเสด็จนั้นได้ส่งเข้าประกวด ได้รางวัลมามากมายนะครับ สิ่งที่ทางอำเภอภาคภูมิใจประการหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือ เรื่องของกาแฟนั้นช่วย <coughs> เรื่องของ สภาพสิ่งแวดล้อมนะครับโดยเฉพาะยิ่งในฤดู หมอกควันไฟป่าเนี่ยนะครับโซนที่พี่น้องประชาชนมีการปลูกกาแฟเนี่ยจะช่วยกัน ดูแลพื้นที่เป็นอย่างดีนะครับจัดทำแนวกันไฟป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่า ขึ้นในพื้นที่นะครับในปีที่ผ่านมา แทบจะไม่เกิดไฟไหม้ป่าเลยนะครับในโซนพื้นที่ แถวเทพเสด็จที่มีการปลูกกาแฟนะครับอันนี้ก็เป็น เรียกได้ว่าเป็นกาแฟที่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมก็ว่าได้นะครับอันนี้คือความ โดดเด่นที่สำคัญประการหนึ่งของ กาแฟเทพเสด็จนะครับนอกจาก มีรสชาติที่ ไม่เหมือนใครที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่มีความโดดเด่นแล้วก็สิ่งที่มีความสำคัญก็คือ ช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องของหมอกควันไฟป่าได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางอำเภออยากนำเรียนนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับกาแฟแปลงใหญ่เทพเสด็จนะคะที่มีโอกาสที่จะเป็นตัวแทนระดับภาคนะคะที่เข้าไปประกวดกาแฟคุณภาพอีกนะคะ กลุ่มกาแฟแปลงใหญ่เทพเสด็จก็เป็น กลุ่มที่เคยได้รับมาตรฐาน Green and Clean ของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะตอนที่เขาทำโครงการล้านนาไทย Coffee Hub นะคะนะคะกลุ่มเกษตรกรกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เข้มแข็ง แล้วก็มีความตั้งใจดีนะคะแล้วก็เข้ามาร่วมกับโครงการของเราอย่างสม่ำเสมอจริงๆก่อนหน้านั้นก็มีการเข้าร่วมกับในโครงการต่างๆของคณะเกษตรศาสตร์อยู่แล้วนะคะ ค่ะแล้วก็กลุ่มเกษตรกรกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ มีความ พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะก็เลยคิดว่าน่าจะทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสที่จะ ได้รางวัลดีๆในของกาแฟแปลงใหญ่ได้นะคะ กาแฟ Green and Clean เนี่ยทางคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็ได้เตรียมความพร้อมไว้ให้กับเกษตรกรเรามี กลุ่มนักวิชาการที่พยายามทำงานตรงนี้นะคะเพื่อให้ตัวเกษตรกรเนี่ยเตรียมความพร้อมก่อน ซึ่งในอนาคตเขาอาจจะได้ รับมาตรฐานกาแฟอินทรีย์กาแฟ พี จี เอส หรือกาแฟ จี เอ พี หรือมาตรฐานต่างประเทศตัวอย่างเช่นของ ยู เอส ดี เอ ไอ เอฟ โอ เอ็ม อะไรต่างๆก็ได้นะคะ ก็ด้วยนโยบายที่อยากให้เกษตรกรเนี่ยเป็นเกษตรกรที่ดีนะคะก็ทำเป็นกาแฟที่อนุรักษ์ป่านะคะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทำยังไงให้เขาปลูกกาแฟได้อย่างปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม แล้วหลังจากนั้นพอเก็บเกี่ยวกาแฟออกมาก็ มีการแปรรูปทำให้ผลผลิตของเขานั้นปลอดภัยนะคะสิ่งที่เราห่วงกังวลนิดนึงก็คือเรื่องของการปนเปื้อนหรือการที่มีเชื้อโอคลาท็อกซินในเมล็ดกาแฟนะคะก็ ด้วยโครงการนี้ก็พยายามให้ความรู้ให้ข้อมูลแล้วก็บอกแนวทางให้กับเกษตรกรเนี่ยทำให้กาแฟปลอดภัยแล้วก็ห่างไกลจากการเกิดโอคลาท็อกซินนี้ค่ะก็เลยเป็นที่มาของกาแฟ Green and Clean จากโครงการล้านนาไทย Coffee Hub ซึ่งเราดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
สวัสดีครับผมกลศาสตร์เรืองแสนครับผู้ช่วยผู้อำนวยการ สำนักงานธกสจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งดูแลในเรื่องการ สร้างความเข้มแข็งของกลุ่มต่างๆในพื้นที่ดูแลของจังหวัดเชียงใหม่ครับ สำหรับกลุ่มกาแฟแปลงใหญ่ เทพเสด็จในส่วนของธนาคารเอง ได้เข้าไปสนับสนุนตลอดห่วงโซ่การผลิตครับ ดูการผลิตเพื่อสร้าง คุณภาพของกาแฟ เป็นกาแฟที่ สามารถบริโภคได้อย่างปลอดภัย ดูของห่วงโซ่ข้อกลาง ที่จะรวบรวม ผลิตผล ภายในกลุ่ม มีการ แปรรูปนะครับเพื่อที่จะ สนับสนุนความต้องการของตลาด เรามีการ จับคู่แมทชิ่ง ระหว่างผู้ผลิต กับผู้ที่ นำไปจำหน่ายหรือโรงงาน เพื่อทำให้กลุ่มนี้เป็นหัวขบวน ของการผลิตกาแฟ และผมมีความมั่นใจว่า กลุ่มแปลงใหญ่เทพเสด็จนี้ จะสามารถ ชักลากขบวนรถไฟ ของกาแฟ ซึ่งเป็นพืชที่มีอนาคตของจังหวัดเชียงใหม่ อีกส่วนหนึ่งของธกส.เราก็เข้าไป สนับสนุนแหล่งทุน ที่ต้นทุนถูกเช่นล้านละร้อย ถ้ากลุ่มมีความจำเป็นที่จะปรับปรุงพัฒนา เครื่องไม้เครื่องมือ ทางธนาคารเองก็ พร้อมสนับสนุน และสนับสนุนมาโดยตลอด อีกส่วนหนึ่งธกส.เองได้ไปสร้างศูนย์เรียนรู้กาแฟ ที่ตำบลเทพเสด็จ เพื่อที่จะให้ ศูนย์ต่างๆหรือม่อนดอยต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ มาเรียนรู้ต้นตำรับที่แท้จริงของ กลุ่มของการผลิตกาแฟ เพราะฉะนั้นในปีที่ผ่านมาเนี่ยธนาคาร ทุ่มงบประมาณบุคลากร แล้วก็องค์คาพยพต่างๆที่จะสนับสนุนให้ กลุ่มแปลงใหญ่เทพเสด็จของเรา ได้บรรลุผล ในเชิงของธุรกิจในเชิงของ การคืนกำไรให้กับสังคม และสุดท้าย ต้องดูแลสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปด้วย ทางแปลงใหญ่เทพเสด็จเอง ก็ไม่ได้ละเลยในเรื่องของการอนุรักษ์ สิ่งแวดล้อมนะโดยเฉพาะเรื่องของ การไม่ใช้สารเคมี สุดท้าย มีการสร้างภูมิคุ้มกัน ในกลุ่มโดยมีการเก็บออม และในอนาคต หลายๆพื้นที่ หลายๆกลุ่ม ก็จะเข้ามาดูศึกษาดูงานกลุ่มนี้ ทางธกส.เองมีความมั่นใจครับ
สวัสดีครับ ผม ณรงค์จาตุรพจน์ครับ ผู้จัดการธกสสาขาดอยสะเก็ดนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีกับ กลุ่มแปลงใหญ่กาแฟเทพเสด็จนะครับที่ ได้รับรางวัล เกษตรแปลงใหญ่ดีเด่นในระดับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในส่วนของธกสสาขาดอยสะเก็ดนะครับก็ มีส่วนร่วมในการเข้าไป ทำกิจกรรมกับกลุ่มนะครับ อย่างแรกก็ได้แก่ ไปจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าการเกษตรนะครับซึ่งก็ได้แก่กาแฟ ของของเทพเสด็จอยู่แล้วนะครับ โดยการเข้าไปสนับสนุนให้เกิดกระบวนการเรียนรู้นะครับเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับ สนับสนุนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับโดย นำสมาชิกในกลุ่มนำเกษตรกรรุ่นใหม่หรือ New Gen เนี่ยนะครับเพื่อเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อให้เกิด การพัฒนาในด้านการผลิตนะครับการรวบรวมรวมทั้งการตลาดด้วยนะครับ ในส่วนนี้ ก็จะ ช่วยสร้างคุณภาพชีวิตให้กับคนในชนบทคนในชุมชนนะครับเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับก็สุดท้ายก็จะสามารถสร้างความภาคภูมิใจให้กับ เกษตรกรนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ทางสาขาดอยสะเก็ดได้เข้าได้เข้าไป แนะนำนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงการ พิจารณานะครับก็คือเป็นเรื่องของการสนับสนุน สินเชื่อเพื่อพัฒนาเกษตรแปลงใหญ่นะครับ ก็ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้เกษตรกร ในกลุ่มเนี่ยได้ รวมตัวกันผลิตนะครับแล้วก็มีการจัดการทางการตลาดนะครับโดย สินเชื่อตัวนี้มีจุดเด่นอยู่ตรงที่มีอัตราดอกเบี้ยที่ถูกต่ำนะครับโดยรัฐบาลเนี่ยสนับสนุนดอกเบี้ยบางส่วนให้นะครับในอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับก็คิดดอกเบี้ยกับกลุ่มเพียง จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือคิดง่ายๆก็คือล้านละร้อยนะครับล้านละร้อย ในส่วนนี้ธกสก็ยินดีสนับสนุนให้กับกลุ่มนะครับที่จะพัฒนากลุ่มให้พัฒนาต่อไปในอนาคตครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม สว่างจันเที่ยงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพเสด็จครับ ในในส่วนของกลุ่มกาแฟเทพเสด็จ ก็ จริงๆแล้วตำบลเทพเสด็จเป็นพื้นที่ที่ปลูกกาแฟมากที่สุดของ ของเชียงใหม่เพราะว่าปลูกทุกหมู่บ้านของตำบลเทพเสด็จนะครับ แล้วที่นี้กลุ่มของ กาแฟแม่ตอนหลวง ก็เป็นกลุ่มที่เข้มแข็งมากแล้วก็มีสมาชิก ได้ ให้ความสำคัญในเรื่องของการรวมกลุ่ม แล้วการ ร่วม เกี่ยวกับ ทำผลผลิตส่งให้ทางกลุ่ม นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่ เป็นพื้นที่ในในพื้นที่ของแม่ตอนหลวงเป็นพื้นที่ที่ ระดับน้ำทะเลได้ความชื้นได้กาแฟก็เลยมีคุณภาพกว่า กว่าหมู่บ้านอื่นในพื้นที่ตำบลเทพเสด็จนะครับ ในส่วนของอบต.ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเทพเสด็จก็ได้มีส่วนร่วม ให้การสนับสนุนงบประมาณ บางสิ่งบางอย่างที่สามารถทำได้แล้วก็ ให้การ ดูแลให้การสนับสนุนให้กำลังใจ ก็ถ้าเวลามีกิจกรรม ในการ ไปดูงานหรือว่าคณะใหญ่ๆก็ทางอบต.ก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้ คล้ายๆว่าไปส่งเสริมร่วมนะครับก็รู้สึกดีใจนะครับว่าที่ทางกลุ่ม กาแฟแม่ตอนหลวงเนี่ยได้ได้รับรางวัลคัดเลือกจากจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งวันที่คณะกรรมการไป พิจารณาวันนั้นอีกรอบหนึ่งผมก็อยู่ใน ในส่วนที่ว่าได้ไปร่วมกับทางกลุ่มเขา ที่นำข้อเสนอแนะแล้วก็ ก็ดีใจกับกลุ่มที่ที่ผ่าน การคัดเลือกของจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ถ้าได้มีโอกาส ไปประกวดระดับใหญ่ขึ้นระดับเขตระดับภาค ระดับประเทศก็ทางทางอบต.ยินดีให้การสนับสนุนครับ